สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 484 นะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 484 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด 22 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะคุณท่าน อย่างเช่นรายการที่ 1 รายการที่ 2 วันนี้นะคะ เป็นพระงานสายประกวดค่ะ คุณท่านจะได้รับองค์พระนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะ และเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานใหญ่ค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบให้กับคุณท่านเลยนะคะ หรือจะเป็นรายการที่ 3 4น้องท่านเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ส่งฟรีให้ครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน วันนี้ให้ทันกันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข 1ค่ะคุณท่าน วันนี้นะคุณท่านหมายเลข 1นะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตารามจังหวัดกรุงเทพค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระรายการนี้นะคะ พร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบไม้ให้กับคุณท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะท่านในรายการที่ 465 นะคะนี่ค่ะท่านรหัสนะคะ 465 ค่ะ ประเภทนะคะเป็นพระเบญจภาคีของท่านได้รับรางวัลที่ 1 นะคะ ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ของท่าน ท่านจะได้รับพระสมเด็จรายการนี้นะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ หมายเลข 1 วันนี้ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันนะท่านแบ่งปันกันไปนะคะ ที่ 1,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ขอจบที่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดกำลังตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะท่าน องค์นี้นะคะ เก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆเลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ ท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่านองค์นี้นะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะ ท่านดูเนื้อองค์พระนะคะ เก่าเดิมเลยค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะท่าน องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์พระนะท่าน เนื้อไม่หมิ่นไม่แตกหักนะคะ ด้านหลังค่ะ พระงานสายประกวดได้รับรางวัลมาน้องท่านองค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ถ่ายจากกล้องสดของท่านยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะ ดูมุมไหนก็สวยมากๆของท่านองค์นี้นะคะ ไม่พลาดนะคะท่าน หมายเลข1นะคะ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่2ค่ะ หมายเลข2วันนี้นะท่านเป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์ฐานแซมค่ะ วัดระฆังโฆสิตารามนะคะท่านกรุงเทพนะคะ ในรายการที่รหัสนะคะ273นะคะท่าน273นะคะ ประเภทเป็นพระเนื้อผงเบญจภาคีของท่าน ได้รับรางวัลนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ท่านนี่ค่ะ องค์นี้เป็นรูปภาพขยายใหญ่นะคะท่าน งดงามมากๆเลยนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ รายการนี้เปิดแบ่งปันเท่ากันนะคะ ที่ 1,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะคะท่าน ด้านหลังจะเป็นกรอบรูปนะคะ หมายเลข2นะท่านเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หากชอบหากศรัทธาน้องท่านให้ไวนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะท่าน องค์งามแบบนี้นะคะ หาองค์สวยๆองค์งามแบบนี้ได้ยากของท่านพิมพ์ฐานแซมนะคะ ท่านดูมวลสารนะคะ ดูเนื้อองค์พระค่ะ องค์เก่าองค์งามเลยนะคะ ฐานแซมของท่านฐานท่านเต็มนะคะ ไม่แตกไม่บิ่นหักค่ะ องค์เก่าองค์เดิมเลยนะคะ สมกับได้รับรางวัลของท่าน ได้แบ่งปันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่หนูเคารพรักนะคะ ท่านวันนี้ท่านเมตตาแบ่งปันมาให้ของท่าน วันนี้ได้มารีบนำมาขึ้นไลน์ให้กับคุณท่านได้ชมกันเลยนะคะ ผ่านทางช่องปัญญากันค่ะ ท่านใดสนใจหมายเลขนี้นะคะ ให้ทันกันนะคะ พิมพ์ฐานแซมของท่าน ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ เห็นเนื้อองค์พระท่านชัดค่ะ องค์เต็มองค์สวยเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันนะคะ ขอจบที่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 1,000 บาทพร้อมส่งค่ะ ท่านจะได้รับนะคะ ชุดนี้เลยนะท่านองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาของท่านมากันที่รายการที่ 3 นะคะ หมายเลข 3 วันนี้ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ชุตินุทโรนะคะ วัดโฆสิตารามนะคะ จังหวัดชัยนาทค่ะ องค์นี้นะคะเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ท่านจะได้รับทั้งหมด 3 เหรียญเลยนะคะ จองกันให้ทันนะคะท่านปิดกันให้ทันท่านใดนะคะ สายหลวงพ่อกวยค่ะ วันนี้มีแค่ 1 ชุดเท่านั้นนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 750 บาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน 750 บาทนะคะ รายการนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะคุณท่าน ทั้ง 3 เหรียญเลยนะคะ 750 บาทค่ะ คุณท่านจะได้รับทั้ง 3 เลยนะคะขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะ เหรียญเก่าน้องท่านหน้าเหรียญอาจจะสึกตามสภาพเหรียญเลยนะท่านตามปีนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะท่าน เนื้อทองแดงรมดำค่ะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะท่านเหรียญนี้นะคะ เก็บได้นานๆเลยนะท่าน ต่อมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะเหรียญกลมค่ะท่านวัดโฆสิตารามนะคะ พร้อมหูห่วงค่ะเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน ด้านหลังยันอักขระท่านเต็มค่ะ มาดูเหรียญที่ 3 กันนะคะ สวยทั้ง 3 เหรียญเลยนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ รายการเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญปี 2521 ของท่านด้านหลังเป็นหลังหนุมานนะคะ หมายเลข 3 วันนี้ค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ 750 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 4 นะคะท่าน หมายเลข 4 วันนี้นะคะ เป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะท่านของหลวงพ่อกวยนะคะ ชุตินุทโรนะคะ วัดโฆสิตารามค่ะ จังหวัดชัยนาทนะคะ เป็นก้นเงินนะท่านรายการนี้นะคะ หมายเลข 4 เป็นก้นเงินแท้ค่ะ เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ รูปหล่อลอยองค์นะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 600 บาทเท่านั้นค่ะ 600 บาทน้องท่านหมายเลข 4 วันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะท่าน เนี่ยค่ะคุณท่านดูก้นนะคะ ดูใต้ฐานนะคะ จะลงยันอักขระของหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นก้นเงินนะคะท่าน หลวงพ่อกวยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันน้องท่านรายการนี้นะคะ องค์งามองค์สวยแบบนี้น้องท่านไม่ควรพลาดนะคะ 600 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังของท่านเป็นก้นเงินนะคะ หมายเลข 4 นะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ 600 บาทเท่านั้นของท่าน 600 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 5 ค่ะ หมายเลข 5 วันนี้ของท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ วัดคงคารามจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยรายการนี้นะคะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องค่ะขออนุญาตเปิดให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะ เหรียญพ่อฉุยเนื้อทองแดงนะท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านเต็มนะคะ พร้อมหูห่วงเดิมเลยนะท่านหน้าท่านเต็มหน้าท่านยังชัดนะคะจมูกดวงตานะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้เหรียญพ่อฉุยเปิดแบ่งปันเลยนะคะที่400 บาทค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะท่านเก็บได้เก็บกันนะคะรายการนี้นะคะ เหรียญพ่อฉุยค่ะด้านหลังค่ะ รายการนี้แบ่งปันเลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ หมายเลข6วันนี้นะคะเป็นพระปิดตามหาอุตตโมน้องท่านหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่นะคะ ตำบลระหารไร่จังหวัดระยองค่ะเป็นปี18ของท่าน หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมค่ะเป็นปิดตามหาอุดของหลวงปู่ทิมนะคะ ท่านดูเนื้อองค์พระนะคะเก่าเดิมเลยค่ะท่านมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะท่านใดสนใจรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยน้องท่านดูก้นนะคะ สวยมากๆเลยนะคะองค์นี้ค่ะ ปิดตามหาอุดของหลวงปู่ทิมค่ะด้านหลังเป็นหลัง ยันยุ่งนะคะท่าน รายการนี้นะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะ หมายเลข7วันนี้ค่ะท่าน เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะเป็นใบโพของท่านสมเด็จปกโพ9ใบของหลวงพ่อกวยค่ะด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ มีสายสิญจน์มีผ้ายันผูกตรงหูห่วงนะคะท่าน เลี่ยมจับขอบเดิมนะท่านด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ ของหลวงพ่อกวยนะคะเปิดโชว์องค์เนื้อผ้าของท่านเป็นเลี่ยมจับขอบนะคะ ใบโพ9ใบของท่าน เป็นพระเนื้อผงองค์งามองค์เก่าเลยนะคะท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่8ค่ะ หมายเลข8วันนี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ รายการนี้นะคะเป็นที่ระลึกของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะท่านกรรมการนะคะวัดระหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะเป็นรูปหล่อของหลวงปู่ทิมของท่านรายการนี้นะคะ หลวงปู่ทิมของท่านหน้ากล่องนะคะยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้วันนี้ปล่อยเลยนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเท่านั้นน้องท่านหมายเลข8นะคะ เป็นก้นเงินนะคะท่าน นี่ค่ะอักขระด้านหน้านะคะหลวงปู่ทิมค่ะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทิมนะคะใต้ฐานต่อโค้ดหลวงปู่ทิมค่ะเป็นก้นเงินนะคะ 550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ หมายเลข 9 วันนี้นะคะ องค์นี้เป็นของหลวงปู่ทิมอิสริโกชุดกรรมการของท่านดูหน้ากล่องนะคะ อักขระไว้ชัดเจนค่ะ วัดระหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ องค์นี้เป็น หนุมานนะคะท่านหนุมานของหลวงปู่ทิมนะคะ ก้นเงินค่ะ แบ่งปันเลยนะคะ มีเพียงแค่1รายการเท่านั้นค่ะ ให้ไวให้ทันนะคะ วันนี้ไม่รอช้าของท่าน แบ่งปันเลยที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะ หมายเลข9นะคะท่าน เป็นหนุมานก้นเงินนะคะ นี่ค่ะ ตรงก้นนะคะท่านตอกโค้ดหลวงปู่ทิมแล้วก็อักขระไว้ว่ากรรมการนะคะ เป็นหนุมานของท่านงดงามมากๆเลยนะคะ คราบดินนะคะท่าน คราบกุขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะ เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10วันนี้ท่านเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อลงยาสีแดงด้วยนะท่าน เนื้อท่านงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดนะคะ ตามหาตามเก็บเหรียญหลวงปู่ศิรากันอยู่นะคะ วัตถุมงคลเหรียญยอดนิยมนะคะ ในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะท่าน เหรียญนี้ท่านดูหน้าเหรียญนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนของท่านเลี่ยมกรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ท่านได้ไปบูชาขึ้นคอได้สวยๆของท่านเป็นกรอบแข็งแรงด้วยนะคะ กรอบเงินเก่าของท่านเป็นกรอบเงินผสมนะคะ เลี่ยมหนาๆให้กับคุณท่านค่ะ เป็นรุ่นแรกนะคะ ปีนี้เป็นปีเหรียญปี65นะคะท่าน เหรียญปี65เนื้อลงยานะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ปล่อยเลยที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่11ค่ะ หมายเลข11รายการนี้นะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงของท่าน รุ่นเหนือดวงนะคะ ต่อโค้ดศิลาค่ะ เหรียญเก่าเหรียญงามเลยนะคะ เจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้นะคะ ท่านจะได้รับเหรียญเพราะองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะท่าน ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ แค่เลี่ยมกรอบนี้ก็ สวยมากๆเลยนะท่านปี67นะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงรุ่นที่2ปี67นะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ อายุท่าน ฉลองอายุครบ80 ปีนะคะท่าน นี่ค่ะพร้อมเลี่ยมใส่กรอบเลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันนะคะ องค์นี้ที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่12นะคะ หมายเลข12วันนี้ค่ะ เป็นรุ่นดวงดีของท่านเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เก็บได้เก็บนะท่านเหรียญหลวงปู่ศิรานะคะ นานๆถึงจะมีหลุดเข้ามานะคะท่านดูดวงตานะคะ จมูกโด่งลายเส้นขอบปากลายเส้นลึกลายเส้นคมของท่าน รุ่นดวงดีนะคะ ชื่อรุ่นดีด้วยค่ะท่าน องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ มีหมายเลขโค้ดนะคะ 731 ของท่าน เป็นพญานาคทั้งหมด 7 เศียรนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่ 550 บาทค่ะ 550 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 13 ค่ะ หมายเลข 13 วันนี้น้องท่านเป็นเหรียญกองพันนะคะ ของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน เหรียญกองพันนะคะ ท่านใดที่พลาดใน EP ก่อนๆวันนี้มีมาแบ่งปัน1เหรียญนะคะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ เป็นเหรียญปี 17 ค่ะ หลวงพ่อเกษมเขมโกสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางต่อคดกงจักรนะท่าน องค์นี้ท่านใดศรัทธานะคะ ปล่อยแบ่งปันกันไปนะท่านที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 14 ค่ะ หมายเลข 14 วันนี้น้องท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ชุตินุทโรวัดโคสิตารามค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดน้องท่านเนื้อท่านเก่าเดิมนะคะ เป็นเลี่ยมจับขอบผสมเงินนะคะท่าน ด้านหน้าเปิดโชว์องค์เนื้อพระนะคะ ด้านข้างของท่านเป็นเลี่ยมจับขอบเงินนะคะ เป็นเหรียญปี 2521 ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังหนุมานนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ปล่อยเลยนะคะ ที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทของท่านวันนี้ให้ทันกันนะคะ ไม่รอช้านะคะ วันนี้อาจจะไปไวนะคะท่าน ท่านใดสนใจรายการไหนโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 15 ค่ะ หมายเลข 15 วันนี้นะท่านองค์นี้น่าจะเป็นพระรอดนะคะ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์อะไรน้องท่านเป็นพระกุนะคะ เนื้อดินเผายอดนิยมค่ะ ท่านใดที่ต้องการเก็บศึกษาเก็บสะสมนะคะ ได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมของท่าน เป็นเนื้อดินเผานะคะ เป็นพระกุทางสายเหนือนะคะท่านลำพูนนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ปล่อยเลยที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 16 ค่ะ หมายเลข 16 วันนี้ค่ะท่านเป็นเหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ควรมีเก็บไว้สักเหรียญนะคะท่าน วันนี้ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ เป็นเหรียญโชคดีนะคะ ท่านได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมของท่าน ด้านหลังเป็นหลังหนูนะคะ ปี 32 ค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้ปล่อยเลยนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 400 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 17 ค่ะ หมายเลข 17 วันนี้ค่ะท่าน เป็นชุดชานหมากเลยนะคะ เป็นชุดเลี่ยมชานหมากของท่าน เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมด 2 องค์คู่แบบนี้ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ของท่านด้านหลังนะคะ เป็นชานหมากแห้งค่ะ เป็นชุดชานหมากแห้งนะคะ อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะท่าน จองกันให้ทันนะคะ ท่านจะได้รับคู่เลยนะคะ หลวงพ่อเดิมค่ะ วัดหนองโพนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ท่านจะได้รับคู่เลยนะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะท่าน650 บาทนะคะ ให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18วันนี้ค่ะท่านเป็นชินราชนะคะ เป็นพิมพ์แต่งนะคะ พระพุทธชินราชค่ะท่าน จังหวัดพิษณุโลกนะคะ องค์งามองค์สวยค่ะท่านดูนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตรงซุ้มก็สวยมากๆค่ะ หน้าท่านเต็มนะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่าน ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมกรอบเลี่ยมเลยนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ฉะนั้นวันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือค่ะ ท่านใดผ่านเข้ามารับชมแล้วนะคะ หากถูกใจศรัทธาองค์ไหนนะคะ ให้ทันกันค่ะ รายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่650 บาทค่ะ650 บาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่19ค่ะ หมายเลข19วันนี้นะคะ เป็นสมเด็จขาโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะค่ะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะน้องท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทพร้อมส่งค่ะคุณท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ หมายเลข20วันนี้นะคะ เป็นขุนแผนค่ะของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันห้าค่ะท่าน วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทของท่านพระขุนแผนนะคะ วันนี้อาจจะไปไวนะคะ ต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ ท่านสามารถเข้ามารับชมย้อนหลังได้ตลอดเวลาค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ ปิดให้ทันกันนะท่านไม่รอช้านะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่21ค่ะ หมายเลข21รายการนี้นะคะเป็นพระขันนะคะท่าน เรียกกันว่าเป็นพระขันนะคะ มาดูด้านนอกกันค่ะท่าน ท่านใดสายเครื่องรางนะคะ ของขลังไม่ควรพลาดค่ะ เป็นพระขันค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ ท่านหมุนตรงนี้ได้เลยนะคะ เล่มนี้เป็นของหลวงปู่ทิมนะคะท่าน นี่ค่ะงดงามมากๆเลยนะคะ ท่านสังเกตนะคะ ตรงใบมีดตรงนี้นะคะ จะอักขระนะคะว่าหลวงปู่ทิมค่ะ ตัวหนังสือยันต์อักขระท่านชัดนะคะ เล่มนี้เป็นของหลวงปู่ทิมนะคะ ท่านเป็นพระขันนะคะ ให้ชมกันชัดๆอีกทีนะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะท่าน ขออภัยด้วยนะคะ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะคะ วัดระหารไร่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ วัดระหารไร่ค่ะท่านเป็นพระขันนะคะ หลวงปู่ทิมค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ หมายเลข 22 นะคะ หมายเลข 21 นะคะ ท่านจะได้รับถุงไปด้วยนะคะ รายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ พระขันนะคะ ของหลวงปู่ทิมค่ะ ปล่อยแบ่งปันที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน 700 บาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หมายเลข 21 นะคะคุณท่าน ขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 22 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะคุณท่าน ขอปิดท้ายด้วยเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญเจริญพรล่างค่ะ ท่านจะได้รับทั้งหมด 3 เหรียญ 3 เนื้อเลยนะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะท่านเป็นเหรียญปี 17 นะคะ เหรียญใช้งานนะท่านเหรียญเก่าเดิมเลยนะคะ อายุท่าน 95 ปีค่ะ เหรียญเจริญพรล่างของท่านเนื้อทองแดงรมดำนะคะ 3 เหรียญแบบนี้ท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะ 700 บาทพร้อมส่งนะท่านเดี๋ยวให้ชมด้านหลังเหรียญกันนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ วัดระหารไร่ด้านหลังเป็นหลังยันห้าค่ะท่าน เป็นเหรียญปี 17 นะคะ 3 เหรียญนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะท่านเก็บได้เก็บกันนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่านพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะคุณท่าน ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ หนูลงคลิปทุกๆวันคุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่านเบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนนะคะ หนูมี 2 เบอร์นะคะ ท่านโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ ท่านใดนะคะมีแอปเขียวนะคะ สามารถแอด ID เข้ามาได้เลยนะคะคุณท่าน สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ